สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Dream Leauge Soccer 2025 นะครับ ที่เห็นว่าตังค์น้อยๆ เพชรน้อยๆ นี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เพชรเนี่ยตัวหนึ่งเอาไปอัพตัวนักเตะนะครับ แล้วก็ส่วนที่ตังค์เหลืออยู่300กว่าบาทเนี่ย ไปซื้อตัวนักเตะมาหนึ่งคนนะครับ ก็คือวิกตอร์เยลเกเรสนั่นเอง <laughs> นี่เลย แล้วก็ตีบวกให้เขาเรียบร้อยนะครับ ตีบวกหมายถึงว่าใช้ form boost ไปเจอมาแล้ว เออไม่ต้องใช้ยังไงลืมไงประเด็นก็เลยอ่ะเจอแล้วก็ใช้เขาไปเลยแล้วกันเนาะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับวิกตอร์เกเกเรสนะครับ ที่ใช้ form boost อัพขึ้นมานะ แต่มันอยู่ได้กี่นัดนะสามมั้งเออประมาณนี้อ่ะให้เขาลงประเดิมมาเลยวันนี้นะครับทุกคนเจอกับสิงห์บลูเชลซีนะครับ ดูสิว่าวิกตอร์เกเกเรสจะผลงานเป็นยังไงผมรู้สึกตื่นเต้นที่จะใช้นักเตะ ที่เราอยากได้อีกหนึ่งคนเหมือนกันไป let's go ไอ้ไม่ใช่สิเข้าผิดตื่นเต้นจัด โอ้ย มาสีเสื้อเอาสีนี้เลยอ่ะทางด้านเชลซีก็ home ไป เราก็ home เหมือนกันนะครับ เชลซีมีฟิลโฟเดนนะที่เป็นตัวทองโอเคที่เหลือเป็นธรรมดาหมด มีนิโคลัสแจ็กสันนะครับ เอมาดูเอเก้ เฟอร์นันเดสเกไซโดเหมือนเดิม line up เดิมนะครับ แล้วก็ของเราก็เปลี่ยนประมาณนี้ เอาวิกตอร์เกเกเรสลงมา เป็นส่วนหน้าเป้าวันนี้นะจ๊ะ ไปลุย ต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่เกมไดมอนด์คัพครับ รอบ semi-final ฮะ เจ้าบ้านเชลซีครับ เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับต้อนรับการมาเยือนในการาดอนยูไนเต็ดครับ ที่วันนี้เปิดตัวศูนย์หน้าคนใหม่ครับ วิกตอร์เกียวเกเรสฮะจากเบนฟิก้าครับ ซื้อมาในราคา 100 ล้านปอนด์ครับทุยมันก็เวอร์เกิน ดูสิว่าจะเป็นยังไงครับ ทางด้านศูนย์หน้าคนใหม่ครับ ของเน็ตการาดอนยูไนเต็ดครับวิกตอร์เกียวเกเรส 15 ทีแรกครับเจ้าบ้านฝ่ายเริ่มเขี่ยครับบุกจากขวาไปซ้ายบอลมาตั้งกันที่คูคูเรยา พาบอลขึ้นมา ตั้งกันใหม่ครับที่ โควิลพาบอลขึ้นมาเองไม่มีใครขยับให้มีตัวขยับแล้วเป็นนิโคลัสแจ็กสันแจ็กสันกระชากมาที่ริมเส้นมองไปตรงนั้นได้มงเอาเรียบร้อยเลยครับ นาทีที่ 8 ครับ โอ้โหเชลซีครับขึ้นนำจากฟิลโฟเดนนะ มาดูจังหวะนี้ครับ โอ้โหเปิด แบบ เหมือนจะไม่มีอะไรครับ แต่ดูฟิลโฟเดนมงครับ โอ้โหเดวิดดิเคอาหมดสิทธิ์เซฟครับจังหวะนี้แหม เอาละครับ จังหวะนี้ในการอนยูไนเต็ด ต้องดูว่าจะทำยังไงนะครับ เนี่ย มาแล้วครับ ลูกทีเด็ด โอ้โหแรงเกิน แรงจริงแรงจริงเมื่อกี้แรงมาก ถ้าไม่แรงก็จะได้อยู่แหละเมื่อกี้ ต้องตั้งสติกันใหม่ครับในกระดอนยูไนเต็ดครับ จังหวะนี้บุกโยซาก้าเอาตัวรอดมาได้ มาที่เทรนต์เทนเห็นตัวขยับแล้วครับ เป็นบูโน่เฟอร์นันเดสโอ้โหโดนเสียบผู้ตัดสินใจแข็งเหลือเกินไม่ว่าอะไร มาที่ลูกเปิดจังหวะนี้เข้ามาตรงนี้เป็น โรดี้โรดี้โอกาสครั้งที่สองเรียบร้อยสิครับ จะเหลืออะไรครับจังหวะนี้โอ้โหโรดี้ฮะ ดูครับภาพช้าจังหวะแรก มันยิงแล้วไปติดครับ <laughs> แล้วผู้รักษาประตูน่าจะเป็นซานเชสฮะ ล้มตัวลงไปก่อนแล้วครับลุกขึ้นมาไม่ทันฮะ เกมล่าสุดซานเชสก็ปล่อยไก่เจอกับแมนซีอ่ะก็ไม่ได้เชิงปล่อยไก่หรอกออกมาแล้วออกไม่สุดอ่ะ มาดูจังหวะนี้ก่อนครับนิโคลัสแจ็คสันพาบอลขึ้นมา หมุนหนึ่งทีแม่ไปติดลูกหมุนมาจากแอนโทนีหรือเปล่าจังหวะนี้ มาที่ ใครเนี่ยเมื่อกี้น่าจะเป็นไกเซโดนะ ไกเซโดครับออกทางขวามาให้คาสโต เปิดได้อีกแล้วครับโอ้โหชนคานเอ้าโอ้โห ครับจังหวะแบบนี้ฮะ เป็นเปโดเนโต้ครับโอ้โหดูห้ามช้าครับทุกคน นี่ครับประกบกันไม่ดีเองครับดาวิดเดคาก็แม่ออกมาไม่ถึงบอลครับโดนลงโทษเลยครับในกระดอนยูไนเต็ดครับนาทีที่27ครับโดนขึ้นนำอีกครั้งฮะ มาใหม่ครับจังหวะนี้ ลูกบักมาแล้วจ้านั่นนะครับมาแล้วครับวิกตอร์เกียเกเลส ลูกแรกมาไหมมาแล้วครับวิกตอร์เกียเกเลสฮะนี่ครับบอกใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้โห โอกาสยิงครั้งแรกของเขาครับวิกตอร์เกียเกเลสครับเป็นประตูจนได้ครับและเป็นประตูแรกครับในสีเสื้อของเน็ตกระดอนยูไนเต็ดครับ ยิงแบบนี้เด็ดขาดครับ นี่มันจะเป็นศูนย์หน้าลูกไร้คนหนึ่งฮะจังหวะนี้ มาใหม่ครับมาที่วิกตอร์เกียเกเลส turn หนึ่งทีมาแล้วครับหลุดแล้วครับมาแล้วจี้มาแบบนี้เอี้ยวตัวเรียบร้อยครับประตูที่2ของวิกตอร์เกียเกเลสฮะ โอ้โหดู ว่าจะแฮตทริกหรือเปล่านะครับนัดแรกของเขา นี่ครับสวยตั้งแต่จังหวะ turn ครับ turn หลอก <laughs> จริงๆไม่ได้ turn หลอกหรอกมันก็ turn แล้วตัววิ่งออกไปกันนั่นแหละ ดูว่าเกมคู่นี้จะจบกันยังไงนะครับเนี่ย0-4ครับ ผลัดกันรุกผลัดกันรับฮะแล้วตอนนี้ในกระดอนยูไนเต็ดครับนำอยู่3-2ครับ มาดูการแก้ไขจังหวะนี้ครับมาแล้วครับตัวขยับมาหรือยังมาแล้วครับโอ้โหช้าเกินเอายังได้อยู่แล้ววิ่งยังวิ่งแล้วครับเป็นบูโยซาก้าครับมาแล้วครับบูโยซาก้ามองแล้วเล็งแล้วเปิดด้วยซีแล้วเป็นซ่อนเรียบร้อย ซอนก็ตีบวกนะของผมอะตอนนี้ซอนรู้สึกว่าจะ speed เท่าไหร่วะ speed 99มั้ง จะไม่ผิดนะลืมให้ทุกคนดูเลยแต่ไม่เป็นไร จบ45นาทีแรกครับทีมเยือนเนกกระดอนยูไนเต็ดครับนำเชลซีเจ้าบ้านอยู่4-2ครับ ครึ่งหลังครับเชลซีเปลี่ยนชิดเวลกับ เป็นเจ้าฟิลิกฮะลงมา กอบกู้สถานการณ์ครับมาดูจังหวะนี้ก่อนครับจะได้ใช้ไหมลูกบัคแบบนี้มาละจ้า มาละจ้า บีเต็มหลอดโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าภาพข้างหน้ามันจะเป็นความจริง อะไรวะ คือโอ้โห แบบเน้นสุดแล้วนะแม่งชนเสา หัวจะปวด พลาดโอกาสครับจังหวะเมื่อกี้ทางด้านของวิกตอร์เกเกเรส ไม่ได้แฮตทริกครับดูว่าโอกาสแฮตทริกของเขาจะมีอีกหรือเปล่านะครับ ขวางมาทางนี้ไม่ดีครับเอ็นเรเก้ ตักได้แล้วพาบอลขึ้นมาแบบนี้หลอกหนึ่งที มาที่ฟิลโฟเดนหลังจากยิงประตูแรกไปนี่หายจากเกมไปเลยนะครับเนี่ย ลาแจ็คสันก็ไม่ได้เหมือนกันครับเคลียร์ทิ้งขึ้นมาวันนี้มาที่ซอน มองทางขวาครับตัวไกลครับเป็นบุกโยซาก้าเติมขึ้นมาแล้ว ซาก้าถึงบอลกอดเปิดด้วยซีโรยๆมาแบบนี้เป็นซอนไม่ถึงครับโอ้โห แม่น้ำหนักมันขาดครับ มาใหม่ครับซอนมาที่วิกตอร์เกเกเรส โอ้โหยังแข็งแกร่งครับจังหวะนี้ยิงด้วยบีได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โหได้เป็น corner ครับจังหวะนี้เน็ตกระดอนยูไนเต็ดครับ มาดูว่าบูโน่เฟอร์นันเดสจะทำให้ดีขนาดไหนครับเปิดแบบนี้พุ่งๆมาไม่ดีครับโอ้โห มันโค้งเข้าหาผู้รักษาประตูครับ ดูว่าจะได้เปลี่ยนตัวตอนไหนนะครับเนี่ย ต้องจะเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับแต่ไม่รู้จะได้เปลี่ยนตอนไหนตอนนี้ทุกคน ทางซ้ายโล่งๆถึงก่อนมา จังหวะนี้ มานี่ ดูว่าจะปั้นต่อเกี่ยวกับอะไรได้ไหมไม่ได้เว้ย ต้องซอนแล้วแหละ คือ จังหวะของ ภาคเนี้ยศูนย์หน้าพอจังหวะมันวิ่งชี้ทำทางไปใช่ป่ะ มันจะมีเวลาประมาณ อันนี้ถ้าแบบเอาแบบที่ผมนับแบบคร่าวๆนะนับแบบ ไม่ละเอียดนะ1 2 3นับเลยแบบนี้เลยแล้วมันก็วิ่งถอย มันไม่วิ่งต่อ เราก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยทีนี้เขาหมดแต่พูดไม่เป็นไร ประมาณเนี้ย3อ่ะ1 2 3แล้วมันวิ่งถอยเลยเราต้องรีบจ่าย งั้นเหมือนแบบไม่ได้โอ้โหโดนครับ ประตูตีตื้นของเชลซีครับจากนิโคลัสแจ็กสันฮะ โอ้โหเอาละครับประตูที่สั่งเชลซีครับจะดูว่ามีความหวังขึ้นมามากน้อยเพียงใด ลูกบักใช้ไม่ได้เว้ย โดน pressing มาแบบนี้ต้องฝืนมาแบบนี้ก่อน ที่วิตอร์ กิเกเรสครับ โอ้โห เป็นฟรีคิกที่ค่อนข้างที่จะไกลนะครับเนี่ยเป็นซอนรับหน้าที่ครับ28หลาขอเล็งแบบนี้นะ ประมาณนี้แล้วก็น้ำหนักแบบนี้ เป็น knuckle โอ้โห เป็น knuckle shoot ฮะแต่ น้ำหนักไม่ดีเปิดด้วยซีย้อนกลับไป แล้วบัมได้ไหมไม่ได้โอ้โหเลยไปหมดครับ น่าจะจบเกมแล้วหรือเปล่าครับจังหวะนี้ ยังไม่จบครับ ขอได้ไหมล่ะขอได้ไหมประตูปิดกล่องเนี่ยขอได้เปล่า ขอได้ไหม เรียบร้อย ขาดกระจุย จบ 90 นาทีครับเนกกาดอนยูไนเต็ดครับทีมเยือนครับถล่มเจ้าบ้านไปได้ครับ6-3ครับแม่พลิกนรกกลับมาครับทางด้านของเนกกาดอนยูไนเต็ดครับ Man of the Match ครับนิโคลัสแจ็กสันฮะโอ้โหอะไรครับเนี่ยงงสิครับ ถือว่าทำผลงานได้ดีครับวันนี้ทางด้านของนักเตะใหม่อย่าง วิจอร์เกเกเลสฮะโอ้โหครับได้เรตติ้งไป 8.5 ครับทางด้านของนิโคลัสแจ็กสัน 9.0 ครับ ยิง1 assist 2ครับ ก็ สมควรที่จะได้รับ Man of the Match ไปครับจังหวะนี้ไม่ดูแล้วกันนะโฆษณา ไปเลย มีของรางวัลอะไรมีอันนี้ สวยที่สวย ก็ยังจนอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาดูซอนกันทุกคน นี่อันนี้คือที่ตีบวกล่าสุดที่ใช้เพชรนะ ใช้ไป60อ่ะ มีซอนกับ ฮาลัน เอ้ยกดผิดไอ้บ้า ของฮาลันก็ ประมาณนี้ ที่มันตีบวกขึ้นมา แต่ของซอนเนี่ยดูดีสุด ก็คือ speed แม่ง99แล้ว แล้วก็การออกตัวใน96นะ ของ ฮาลันมันจะรู้สึกว่าที่ขึ้นมามันจะเป็น speed กับ ไอ อะไรวะ stamina มั้งประมาณนี้ โอเค นัดต่อไปของเรานะครับ เราจะเจอกับยูเวนตุสนะครับ เกมในลีกนัดที่ 14 แล้วก็ Global Challenge ครับเจอกับ โซซิดัดอีกแล้วรอบ 4 ทีมนะครับโอ้โหมีโอ้โหจะได้ชิงกับแมนยูไปเนี่ย โอ้โหน่าสนใจน่าสนใจ แล้วก็ ไดมอนด์ครับนัดชิงนะครับ เจอกับ อาร์เซนอลนั่นเอง โอเค เดี๋ยวไปดูว่าทุกคนจะได้เจอ ได้ดู นัดไหน ระหว่างเกม นัดชิง Global Challenge ครับหรือไดมอนด์คัพเหลือจะได้ดูทั้งสองแมตช์เลยอะไรประมาณนี้ ถ้ามีอารมณ์ก็ได้ดูทั้งสองแมตช์แหละถ้าไม่มีก็ได้ดูทีละแมตช์ เอาแต่ใจแหละพอกลับมาจากไอเนี้ยเอาแต่ใจเลยเอาแต่ใจก่อนเลยอันดับแรก <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปว่ากันเกมนัดถัดไปเนาะจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคน see ya รักนะ จุ๊บๆมด